เอาแล้วก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผมคูมา เอฟ เอฟ วันนี้ผมก็จะมาสอนตัดต่อคลิปเหมือนเดิมเนาะก็จะเป็นคลิปประมาณว่าเราจะดึงเอาเสื้อผ้ามาใส่ตัวเราเนาะก็จะเป็นแบบมีภาพอะไรประมาณนี้แหละเออแบบตัวอย่างคลิปแหละ เราจะใช้แอป KineMaster ในการตัดต่อเนาะโอเคกดเข้าไปเลย แล้วให้เรามากดเข้าตรงนี้กดเข้าไปโอเค แล้วก็เข้าหนึ่งต่อหนึ่งหลังจากเข้าหนึ่งต่อหนึ่งแล้วไปเอาคลิปที่เราเพิ่งถ่ายมาเนาะก็คือคลิปของเราเอง แล้วก็กดปิดเสียงไปนะอย่าลืมอย่าลืมปิดเสียงย้ำเลยอันนี้อย่าลืมปิดเสียงเออแล้วขั้นตอนต่อมาก็กด Layer ฟุบ Media แล้วไปหาคลิปต้นฉบับที่คนบันทึกมาจาก TikTok ออกมาเลื่อนมาข้างล่างมันจะมีคำว่าความทึบเนาะความทึบกดเข้าไปแล้วก็เลื่อนสุดมันจะหายแบบนี้โอเค ขั้นตอนต่อมาก็มาขยายคลิปนี้ก็คือกดเข้าตรงนี้เนี่ยกดเข้าไป แล้วกดเครื่องหมายเท่ากับเครื่องหมายเท่ากับเนาะนี่เนี่ยกดเข้าไปโอเค แล้วก็ซูมแบบอยากให้มันได้อยู่ประมาณไหนทุกคนก็ซูมเอาเนาะเดี๋ยวผมจะเอาอยู่สักประมาณนี้เนาะโอเคอยู่ประมาณนี้แล้วกันเนาะโอเค แล้วขั้นตอนต่อมา ให้ทุกคนอ่ะมามาตัดอันนี้ออกไปเนาะไอ้ที่มันเป็นอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงทุกคนเดี๋ยวผมขอเอาความทึบขึ้นก่อนเนาะมันจะมีตรงที่ไม่เป็นเพลงอ่ะเดี๋ยวเราไปลบตรงนี้ออกก่อนเนาะโอเค กดเล่นไม่ได้ไม่ย้อยเนี่ยมันจะมีตรงไม่เป็นเพลงนะทุกคนดูดีๆนะเนี่ยเนี่ยตรงนี้ อันนี้ก็ตัดทิ้งไปเนาะเพราะว่ามันมันไม่ใช่เพลงคือมันเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการเราตัดทิ้งไปโอเค แบบนี้แล้วก็ปรับความทึบลงเหมือนเดิมก่อนเนาะแล้วหลังจากนั้นก็มาถ่ายไม่ใช่มาถ่ายเดี๋ยวมาเอาตอนที่เราเริ่มเต้นนะเนี่ยเอาตอนที่เราเริ่มเต้นตรงนี้กดแยกไป เอาให้มันให้มันตรงจังหวะเนาะตอนที่มันใกล้จะดึงอ่ะโอเคตรงนี้ อันนี้ก็กดแยกไปเนาะกดแยกไปหนึ่งทีโอเค แล้วไอ้ตรงตืดตรงนี้ให้มันตรงต้องให้มันเป็นจังหวะที่มันดึงเนาะ
แต่มันขึ้นนานมากตัวดัง
คนไล่
แต่สั่งจะนี่ไปกินเป้าไปเวียกแกเสื้อ
<laughs> โอเคเนาะแบบนี้เรากดแยกไป แล้วขั้นตอนต่อมาก็ให้ทุกคนอ่ะขยับไอ้ตรงนี้มาเนาะขยับไอ้ตรงนี้ขึ้น ขยับไอ้ตรงนี้ขึ้น ขยับขึ้นดิไม่ใช่ขยับลงเออแบบนี้นะ อะไรเนี่ย เนี่ย ไม่ตรงเนาะไม่ตรงก็ให้ทุกคนต่อมันออกมาอีกเนาะโอเค มันจะได้อยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมทำเสร็จเลยนะโอเคเนาะหลังจากที่ทุกคนทำแบบนี้เสร็จหมดแล้วเนาะให้ทุกคนกดออกเนาะเราไปขั้นตอนต่อไปกันเลย ขั้นตอนนี้เราก็ต้องเข้าแอป PicsArt เนาะนี่เลยกดเข้าไป หลังจากกดเข้ามาแล้วให้ทุกคนมาปรับอะไรอะไรให้มันเป็นหนึ่งหนึ่งนะที่มันเป็นหน้ากระดาษหรือเปล่าเขาเรียกอะไรไม่รู้ทุกคนกดรูปบวกไปก่อนเนาะฟึบเลื่อนมาข้างล่าง แล้วมันจะมีภาพสีขาวไม่ไม่ไม่ภาพอันนี้อยู่นี่ออกมาไอ้ใกล้ๆภาพสีขาวข้างซ้ายเนาะออกมันจะเป็นภาพแบบนี้แล้วต่อมาให้ทุกคนกดเข้าคำว่าเครื่องมือ กดเข้าไป แล้วมากดเข้าคำว่าตัดรูป กดเข้าไป แล้วเลื่อนมานี่มันจะมีเขียนคำว่าสี่เหลี่ยมเนาะนี่นี่นี่สี่เหลี่ยมเนี่ยเนี่ยชุบหรือว่าสามต่อสี่เอาสี่เหลี่ยมเนี่ยโอเคออกมาแบบนี้ มันจะได้อยู่แบบนี้แล้วให้ทุกคนอ่ะมากดเพิ่มภาพถ่ายเพิ่มเพิ่มภาพถ่ายเนาะเข้าไป แล้วไปหารูปที่เราถ่ายมาเนาะนี่มันก็จะมีแต่ละอันเนาะเดี๋ยวก็ให้ทุกคนเอาออกมาให้มันครบทุกอันเลยเนาะนี่ อันนี้จะเป็นประมาณว่าชุดเราใส่เนาะชุดที่เราใส่โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงให้ทุกคนกดตัดรูป แล้วก็ซูมเข้าไปเอาไอ้ตรงทรงผมเนี่ยเอาแต่ไอ้ตรงทรงผมเนี่ยโอเคแบบนี้เนี่ยเห็นไหมให้เอาแต่สิ่งที่สิ่งที่ตัวเองต้องการเนาะโอเค สมมุติมันเป็นแบบนี้เนาะอันนี้อันนี้เป็นสิ่งเป็นชุดที่ผมใส่เนาะโอเค ผมก็ต้องได้ขยายเข้ามาแบบนี้เพื่อมาเอามันเนาะโอเค แล้วก็กดถูกต้องไปเนี่ยมันจะได้ออกมาแบบนี้แล้วก็ขยายขึ้นให้มันใหญ่เนาะมันใหญ่ แต่ว่าต้องให้มันได้ห้าชิ้นนะโอเคเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมทำเสร็จเลยเนาะโอเคนะทุกคนเนาะหลังจากที่ได้แบบนี้หมดให้ทุกคนมามาปรับมันเนาะมาปรับขนาดมันให้มันแบบเล็กลงหรือใหญ่ขึ้นหรืออะไรก็ว่าไปเนาะเพราะว่าเราจะต้องให้มันอะไร ให้มันอยู่ในจุดเดียวกันเนาะเวลาเราไปตัดคลิปมันถึงจะสะดวกต่อเราโอเคเนี่ยเราก็ต้องปรับไปแบบนี้เนาะโอเค ให้มันอยู่แบบติดกันใกล้กันอะไรก็ว่ากันไปเนาะโอเค เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมปรับขนาดมันไปก่อนนะ เยอะจัดโอเคแบบนี้ปรับขนาดเอาเนาะปุ๊บนี่กางเกงออกมาแล้ว ต่อไปก็ต้องเป็นรองเท้าฟึบเอาเล็กๆไปเลย แบบนี้เนาะโอเค หลังจากได้แบบนี้แล้ว แล้วเราก็รอแป๊บนึงอันนี้ให้ทุกคนกดหมายติ๊กไปเลยฟึบแล้วก็กดบันทึกไป โอเค หลังจากบันทึกแบบนี้แล้วก็กดออกไปเนาะตอนต่อมาให้เข้ามา KineMaster กด layer เข้าไปกด media แล้วไปหารูปที่เราบันทึกมาจาก PicsArt เนาะแบบนี้นี่เราปรับให้มันใหญ่ขึ้นเนาะหรือทุกคนไม่ปรับก็ได้ตามใจทุกคนเนาะโอเคแบบนี้แล้วก็ให้ทุกคนเลื่อนมาก่อนแล้วมาดูว่าคลิปจะหมดจุดหมดจังหวะไหนเนาะ เนี่ยเนี่ยตรงนี้เนี่ยเห็นไหม อันนี้กดตัดไปตัดไปทางขวาหัวอ่านโอเค แล้วหลังจากนั้นให้ทุกคนอ่ะมากดเข้าคำว่าภาพเคลื่อนไหวตอนออกให้ทุกคนเอาเนื้อไปทางซ้ายเนาะ อืมโอเคเนาะทุกคนเนาะหลังจากทำเสร็จแล้วก็กด save ไปเนาะ save ไปเลยโอเคไปขั้นตอนต่อไปกันเลย ขั้นตอนนี้ก็เข้าแอปฟรีคลิปอะไรนี่ก็ไม่รู้เนาะอ่านมั่วแจ๊บใครอยากได้ก็ไปหาดาวน์โหลดใน YouTube ได้เนาะเออ หมดแล้วเข้ามากดโปรเจกต์ใหม่ชื่อใส่อะไรไปก็ใส่แล้วหลังจากนั้นให้ทุกคนลงมาสร้างโปรเจกต์แล้วก็รอ แล้วหลังจากนั้นกดสามจุดตรงไหนไปข้างบนขวาถึงสุดกดเข้าไป หมด กดเข้าไปแล้วโอเคแล้วกดสามจุด แล้วหลังจากนั้นมากดคำว่าเพิ่มวิดีโอ แล้วไปหาวิดีโอที่ทุกคนบันทึกมาเมื่อกี้เด้อโอเคตัวนี้ออกมาเลย มันจะได้แค่นี้กดถูกต้องไป นำเข้าไม่ต้องอัปเกรดเนาะ แล้วก็รอเนาะเพราะว่า ตัวแอปมันแบบ ไกลกาแจ๊ดแบบคือแบบยังไม่พร้อมไม่พร้อมซื้ออะไรหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับอืม อะไรเกี่ยวอะไรกับซื้อโอ้ย โอเค โอเคเนาะหลังจากที่มันได้แล้วหลังจากนี้ให้ทุกคนมาเข้าตรงนี้เนาะไอ้ตรงที่มันเป็นเฟรมอันแรกนี่กดเข้าไป แล้วทุกคนกดเข้ารูปดินสอเลยเนาะแล้วก็มาปรับอันนี้เป็นสีอะไรก็ได้ตามใจทุกคนนะเดี๋ยวผมเอาเป็นสีอยากออกน้ำตาลนิดนึงเนาะเพราะผมจะต้องเอามาเป็นสายเชือกโอเคเนาะ โอเค หลังจากนี้ก็ให้ทุกคนอ่ะมาอันนี้เนาะมาแต้ม มาวาดไม่ใช่มาแต้มเออ ให้มันเป็นแบบใส่เชือกใส่เชือกใส่เชือกเออนั่นแหละ ฟึบแล้วก็แกว่งไปหนึ่ง step ฟึบมา ฟึบนี้ก็แกว่งมา ฟึบอันนี้ก็ฟึบแล้วก็อันนี้ก็แกว่งไป ชึบอันนี้ก็แกว่งไป แบบนี้เนาะ ให้ทุกคนทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าครบทุกเฟรมเนาะ โอเคทุกคนเนาะผมก็วาดมั่วจัดต่อไปให้ทุกคนกดเข้าสามสร้างภาพยนตร์เนาะโอเคกดสร้างภาพยนตร์ไปเลย อนุญาตเสมอโอเคเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่มันเสร็จเลยเนาะ โอเคแล้วทุกคนตอนหลังจากเซฟเสร็จให้ทุกคนเข้าแอปจีนเนาะ แล้วก็มาหาเอฟเฟกต์ใส่ต่างๆนานาได้เลยเนาะตามตามใจทุกคนที่ทุกคนอยากอยากใส่เนาะโอเคเดี๋ยวผมก็จะไม่ใส่นะ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง ออกผิด นี่มันจะได้อยู่แบบนี้เนาะ เนี่ยก็ให้ทุกคนมันจะได้อยู่แบบนี้แล้วให้ทุกคนเพิ่มเสียงเอฟเฟกต์อะไรต่างๆนานาใส่ก็ก็ได้แล้วเนาะ โอเคเดี๋ยวผมขอเพิ่มเอฟเฟกต์อะไรสักอย่างเข้าไปก่อนเนาะโอเค หนึ่งต่อหนึ่งดิเออ แบบนี้ชุบโอเค แบบนี้เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมใส่เอฟเฟกต์เสร็จเลยเนาะโอเคนะตอนนี้ผมก็ใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยหมดแล้วก็กด save ไปเลย คลิปนี้ก็จะเป็นเท่านี้ถ้าใครไม่ชอบเอ้ยถ้าใครไม่ชอบ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อกดติดตามไว้เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปด้วยเด้อบ๊ายบาย
連れて進め。どうしたって勝てない夢も止まれない今も誰かのために強くなれるなら何度でも立ち上がれ。